ครับผมตอนนี้เราอยู่ในรายการ Gamer Care TV นะครับ ก็วันนี้ จะมาแกล้งเพื่อนอีกแล้วนะครับผมก็ จากแกล้งเพื่อนคลิปแรกนะที่ผมแกล้งไอ้ฟัดนะครับ ก็คนดูเยอะมากนะผมเป็นแสนกว่านะครับ ก็เลยจะมาแกล้งคนที่สองนะครับผมคือทีมซีซาว่านะครับเกมเมอร์ทีวีก็ผมก็ไอ้นัทธกิจไอ้ทิมนะครับ เดี๋ยวเรารีบตอบมันดีกว่า เดี๋ยวเรารีบตอบว่าเราชื่ออะไรครับ เราชื่อเบลล่าครับผม เบลล่าค่ะ เอ้ย แล้วต้องแบบเนียนๆครับผม แล้วนายชื่ออะไร แล้วเธอดีกว่า แล้วเธอชื่ออะไร ชื่ออะไร แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ มันต้องอย่างนี้ เดี๋ยวรอเขาตอบนะครับ เมื่อกี้ผมกดผิด <laughs> ผมว่าจะกดไปที่นี่แล้วมันออกเฉยเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวรอเขาตอบก่อนนะครับ แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ เออ เดี๋ยวรอเว้ย มันชื่ออะไร ผมรู้อยู่แล้วแหละ แต่ต้อง เราชื่อบูอ่ะ What the fuck อ๋อ จริงๆมันชื่อทิมนะครับ อ๋อ จริงๆมันชื่อทิม แต่มันบอกชื่ออีกคนหนึ่งมา อ๋อ อยู่โรงเรียนอะไรอ่ะ ก็ สตรี สี ค่ะ นะครับผม มันต้องอย่างนี้ อยู่ห้องอะไรอ่ะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็คุยกับไอทิม มาพอระยะแล้วแหละ ว่า คุยเรื่อยๆนะครับผม แต่มันก็ถามมาจังเลยนะครับ ผมกลัวความแตกมากก็ผม แต่ก็เธอ มีแฟนยัง ยังเลย โอ้โห ไอทีมโจมตีใหญ่เลยว่ะ ไอ้นี่เนี่ยโจมตี ไอ้ชิบหาย ต้องการมีไหม <laughs> ดูมันถามดิ ไอชิบหายนะครับ โอ้โห ไอ้นี่โจมตีมึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใครนะครับ แล้วไอ้ใครมันมา อยากสิ อยากมี อยากสิ อยากสิ ต้องเขียนแบบผู้หญิงนะครับ อยากสิ แล้วบู จริงมันบอกว่า มันชื่อบูนะครับ แล้วบูมีแฟนยัง เอ้ย มันต้องอย่างนี้เว้ย อย่างมันต้องอย่างนี้โทรคุยได้เปล่า ไอชิบหายละ ไอชิบหายแล้วครับ ยังเลยอ่ะ อ๋อ ยังครับผม จากตอนแรกที่ผมอัดคลิปแกล้งเพื่อนนะก็ มันมีคนชอบบอกผมเสียงดังนะเว้ยไอตานี้ผมก็เลยไม่ต้องเสียงดังแล้วกันอายอ่ะ อายอ่ะ อายอ่ะ ต้องอายก็ผมคุยกันครั้งแรกจะมาโทรคุยมึงบ้าไปแล้วแหละ <laughs> ดู เคยดู YouTube ไหม เคยอยู่ ไอ้นี่จอมโจมตีครับผมจอมโจมตี เคยอยู่ชื่อบู what the fuck ตอนแรกมันบอกว่าชื่อบูคืออะไรเดี๋ยวเพิ่งปัดเหนียวอะ เคยอยู่ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เราต้องถามไปนะครับ อย่าให้มันได้เงียบ <laughs> อย่าให้มันได้เงียบครับผมแป๊บนะ เพิ่งคุยกันครั้งแรกนี่จะให้ส่งรูปเลยแหละมึงบ้าไปแล้ววะทีม <laughs> แล้วอายุเธออายุเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ สูงเท่าไหร่อ่ะแล้วเธออายุเท่าไหร่เรา148 18บวก18บวก โตจังโตจังครับผมเราต้องแนบเนียนอย่าให้มันรู้นะครับ อย่าให้มันรู้ว่าเป็นเรา what the fuck เมื่อกี้กดผิดอีกแล้วโตจังเรา148โตจังครับผมโตจัง เราเพิ่ง14เอง เราต้องบอกเราเพิ่ง14เอง เดี๋ยวนะเราเพิ่ง14เอง เป็นเรื่องดีเรื่องงามครับผม อ๋อ เฮ้ยคุยมาตั้งนานมันต้องถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย มันต้องถึงขั้นนี้แล้วท่านผู้ชม มันจะตอบว่าอะไรส่งคลิปเสียงมาก่อน ต้องตอบมาก่อนตอบมาก่อนสิ ต้องตอบมาก่อนตอบก่อนสิ ตอบก่อนสิจีบได้ป่ะ จีบได้ป่ะ นะจีบได้ป่ะ เดี๋ยวให้มันตอบก่อนถ้าได้นี่กูส่งอีโมจิแน่นอน ถ้าได้นะกูอีโมจิแน่ อีโมจิแน่ เฮ้ย กูเตรียมส่งแล้ว ผมนี่เตรียมส่งกันเลยทีเดียวครับผม เอาแล้วแม่งไม่ออนเลย What the fuck เงียบเลยแหละ ถึงกับเงียบเลยเหรอเพื่อน <laughs> ถึงกับเงียบเลยเหรอเพื่อน อ่ะ เดี๋ยวส่งให้ฟังก็ได้ ส่งให้ก็ได้ จีบได้ป่ะส่งให้ก็ได้ จีบได้ป่ะได้สิ จีบทำไมอ่ะอยากได้เหรอ ใช่ จีบได้นะ จีบเราได้นะ จีบได้นะเอ้ยเดี๋ยวเราต้องไม่เขียนอย่างนี้ครับ ใช่เดี๋ยวส่งคลิปเสียงให้ฟัง เดี๋ยวส่งคลิปเสียง ให้ เดี๋ยวส่งคลิปเสียงให้ คลิปอ่ะ ถ้าจีบโทรคุยได้ปะล่ะ ได้มาเดี๋ยวส่งคลิปเสียงให้ส่งมา เค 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 เดี๋ยวนะเราต้องส่งคลิปเสียงไปใช่ไหมโอเคตอนนี้แหละผมจะเปิดเผยแล้วนะผม คุยกับมันโคตรนานเลยชิบหายส่งมาเลยจีบถ้าส่งมาจีบได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวกูส่งไปให้ไอชิบหาย โอเคถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดเผยความจริงของเราแล้วนะครับ ทำไมไม่ให้กูจีบเอ้ย ก็ตอนนี้ <laughs> ส่งคลิปเสียงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ฟังเว้ย ว่าคลิปเสียงมันเป็นยังไงนะครับ
เฮ้ยทำไมไม่ให้กูจีบเฮ้ย
<laughs> โคตรเหี้ย ถึงเวลาเปิดเผยแล้วนะครับก็คลิปเสียงทำไมมึงไม่ส่งไปอ่ะเพื่อน เอ้ยคลิปเสียงส่งไปดิ เดี๋ยวรอคลิปเสียงส่งไปก่อนละกันนะครับเหมือนเน็ตตอนนี้โอเคครับผมในเมื่อคลิปเสียงมันไม่ยอมส่งไปนะครับงั้นเราจะใช้พิมพ์เลยละกันกูเองกันคันกวย เกลียดเว้ย เงียนเว้ย ทิม จีบดิทิม <laughs> จีบดิทิม นี่สาวสวยนะเฮ้ย นะเฮ้ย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  คีโมจิ คีโมจิ <laughs> โคตรเชี่ยเลย คันกวยเงียนเว้ยทีมจีบดิทีมสัตว์นั่นไงอาคีเสร็จเรียบร้อยแล้วอาคี โคตรเหี้ยเลย ตัดต่อแป๊บ ตัดต่อแป๊บ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับว่าคลิปหน้าแบบผมจะไปแกล้งใครต่อหรือว่าจะแกล้งยังไงก็ติดตามชมกันได้นะครับโอเคไปแล้วจุ๊บจุ๊บ นูบด้วย นูบด้วย มึงอะนูบมึงอะนูบนูบนูบนะครับผมเราต้องเขียนว่านูบอะ <laughs> โอเคไปแล้วครับจุ๊บจุ๊บแล้วผมก็คุยกับมันอย่างนี้ตลอดแหละก็ไม่ต้องสนใจนะครับไปแล้ว